สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ ในคลิปสรุป 6 สูตรดับบนนะคะ ด้วยกันเลยในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ ก็สูตรนี้จะเป็นสูตรดับหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ดับหลักสิบบนของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาเนาะ <coughs> แต่ละสูตรนะคะ เดินยาวมากๆเลย ดับหลักสิบบนเนี่ยเดิน 9 งวดนะคะ แล้วก็ดับหลักหน่วยบน 19 งวดรวดนะคะ แต่ว่า 2 สูตรนี้มินแชร์มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องนะ FC ท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุป สามารถเข้ามาได้ที่ LINE แอดนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยไว้ดูแนวทางรัฐบาลแล้วก็ลาวนะคะ ก็ เราจะมีให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เมื่อวานลาวไม่เข้านะคะ ขอโทษทุกคนด้วยจบสถิติลาวที่ 3 งวดรวดนะคะ ก็เดี๋ยววันจันทร์มาดูกันนะคะ ว่าจะเริ่มต้นงวดที่ 1 จะเข้าไหมเนาะส่วนรัฐบาลไทยลงให้นะคะ 5 วันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวกำลังจะทยอยลงให้จะเป็นชุดหลักๆนะคะ เป็นชุดสรุปหลักๆเนาะรอบนี้นะคะ หลัก10บนน่าจะเปลี่ยนสูตรปรับสูตรเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แล้วก็คลิปถัดไปเดี๋ยวแอดมินจะลงสูตรทำเงิน ปักหมุดรอไว้ได้เลยนะคะ มีคิดว่ามีตัวในใจไว้แล้วล่ะนะ เดือนนี้แอดมินทำ mission กับทาง Shopee นะทุกคนจะขอความร่วมมือนะคะ ขอเวลาพี่ๆคนละ1นาทีช่วยกันกดดูสินค้าในตะกร้าให้แอดมินหน่อยนะคะตอนนี้แต่ว่าจะบอกว่าพี่ๆน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายอดคลิกนะ เยอะนะคะ ก็คือเกิน100ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ผ่านแล้ว7นะคะ เหลือ5 คลิปที่8เนี่ยคือใกล้มากๆแล้ว คลิปที่8เหลือแค่เขาได้85แล้วเหลืออีกแค่3คนนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวแอดมินลงให้นะคะ ให้พี่ๆไปช่วยดูคลิปหน่อยเนาะแต่คิดว่าน่าจะทันนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เหมือนพี่ๆทำเป็นอะแล้วก็น่ารักมากๆเลยเสียเวลาให้แอดมินนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินจะปักตะกร้าใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งรำคาญกันนะ หรือถ้าอยากดูในส่วนของแนวทางการคำนวณนะคะพาร์ทไปดูข้างหน้าได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะปักตะกร้าตัวนี้นะคะ ใครที่มาดูขายของนะคะไม่ได้มาดูคำนวณมาดูขายของก็ได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเบกกิ้งโซดาเนาะเป็นตัวผงเบกกิ้งโซดาที่แอดมินเอาไว้ล้างผักนะคะ ตัวนี้ล้างผักได้ถึง กี่เปอร์เซ็นต์ละ 80% ขึ้นไปนะคะ วิธีการใช้นะคะแอดมินใช้ของมาการ์เร็ตนะเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างให้นะคะ วิธีการใช้ก็คือตักไอเบกกิ้งโซดาเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะผสมกับน้ำนะประมาณ10ลิตรแช่ผักแช่ผลไม้ทิ้งไว้10นาทีนะคะตัวนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะเอาสารเคมีหรือว่าสิ่งสกปรกออกจากผักและผลไม้ของเราเพื่อความปลอดภัยนะคะปกติเขาจะมีหลายวิธีใส่เกลือบ้างใส่อะไรบ้างแต่ว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยคือได้รับการยอมรับแล้วว่าดีที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ราคาเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่ราคาน่ารักนะคะลองดูนะบ้านแอดมินใช้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้เนาะไว้ล้างผักผลไม้นะคะ พอแช่เสร็จครบ10นาทีให้ล้างผักและผลไม้ด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือ2รอบ2รอบดีกว่ารอบแรกก็คือล้างเบกกิ้งโซดาออกนะคะแต่เพื่อความสะอาดก็คือล้างอีกรอบหนึ่งนะอันไหนที่เราไม่มั่นใจว่าจะมีสารตกค้างหรือเปล่าใช้ตัวนี้ช่วยได้นะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเซนทัมวันละเม็ดนะคะอันนี้เป็นวิตามินรวมนะคะสำหรับ วัยแบบเราอะ <coughs> วัยสัก20ถึง40อะไรประมาณนี้นะคะนี่นะอันนี้เหลือเม็ดเดียวแล้วนะคะแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทานวันละ1เม็ดนะ นี่นะคะเซนทัมวันละเม็ดนะคะอันนี้ เป็นวิตามินรวมนะคะ เขาเรียกว่ารวมแบบ ที่ร่างกายต้องการใน1วันเอาแบบนี้ดีกว่านะคะหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ1กระปุกมี30เม็ดนะคะ30วันนะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูในตะกร้าได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าเอ้าลืมวิธีการ ดูสินค้าในตะกร้านะคะให้กดที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะให้กดลองดูก่อนว่ามีตะกร้าขึ้นไหมนะคะถ้ามีตะกร้าก็คือมันจะอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะกดที่ตะกร้าจะเจอสินค้าที่แอดมินปักไว้นะคะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นปากกาตามา สีน้ำตามาตัวนี้นะคะหลายๆช่องถ้าเราดูนะก็จะใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าเขียนดีเขียนลื่นแล้วก็ไม่ซึมลงด้านล่างด้านหลังเห็นไหมคะไม่ซึมนะเนี่ยไม่ซึม นะคะตัวนี้ก็เขียนดีเขียนลื่นนะคะ อ่ะถ้าไม่เจอนะคะให้ทำแบบนี้นะให้ทุกคนนะคะมองหาชื่อคลิปนะอย่างคลิปนี้จะเป็นสรุป6สูตรดับบนนะคะใต้ชื่อคลิปจะมีคำว่าเพิ่มเติมความหมายก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมนั่นแหละให้กดที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะจะเจอคำอธิบายแบบนี้นะคะแล้วก็จะเจอรายละเอียดสินค้าแบบนี้กดที่ลิงก์สีฟ้านะคะจะเข้าที่แอป Shopee ได้เหมือนกันนะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยมาเดี๋ยวเรามาคำนวณนะคะรัฐบาลไทยในส่วนของเลขลดต้นทุนหลัก10บนนะคลิปถัดไปเดี๋ยวจะวิเคราะห์สูตรทำเงินให้นะคะปักหมุดรอไว้เลยได้เลยนะคะเข้ามาแล้วตั้งแต่แอดมินแชร์มานะคะบางงวดแอดมินก็แชร์บางงวดก็ไม่แชร์บอกเลยสูตรทำเงินแต่ว่าเดี๋ยวงวดนี้จะแชร์ให้นะคะเพราะว่าเข้ามา2งวดติด หลังจากที่เริ่มแชร์นะ มาดูกันนะคะสูตรเลขดับหลัก10บนนะคะวิธีการคำนวณเราจะนำหลักร้อยนะคะบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย9คงที่เนาะในงวดวันที่1ตุลาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่16กันยานะคะมาคำนวณนะโดยการนำหลักร้อยบวกหลักหน่วยจะได้เป็น6บวก6ได้12บวก8ได้20บวก9ได้29นะคะเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาก็คือเลข9ในหลัก10นะเลขรางวัลคือเลข7นะคะดับผ่านทุกคนเห็นอะไรไหม9มาอยู่ที่หลักร้อยนะคะยกตัวอย่างอย่างงวดนี้เนี่ย9เด่นมากๆเลยนะคะแต่ว่า9ติดดับหลัก10เราก็สามารถที่จะยก9มาไว้ที่หลักร้อยได้ก็จะทำให้เราเนี่ยทำข้อสอบได้ตรงมากขึ้นนะต่อไปนะคะในงวดวันที่16ตุลาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่1ตุลานะคะมาคำนวณนะโดยการนำหลักร้อยคือเลข9บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข8นะคะแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลข7แล้วก็บวกด้วย9เนาะก็จะได้เป็นนะคะ9บวก8ได้17บวก7ได้24บวก9ได้33นะคะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในหลัก10บนคือเลข3เลขรางวัลคือเลข9ดับผ่านเนาะวันนี้จะพูดแบบซอฟๆนิดนึงนะคะเจ็บคอมากๆเลยตอนนี้ ก็เหมือนช่วงนี้นะคะอากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกคนก็ เขาเรียกว่ายังไงนะคะ <coughs> ทานน้ำเยอะๆนอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ จะได้เป็นภูมิคุ้มกันให้เราเนาะต่อไปนะคะเนี่ยคำนวณได้2ออก9ดับผ่านนะคะต่อไปคำนวณได้2ออก4ดับผ่านคำนวณได้2ออก5ดับผ่านงวดนี้ถือว่าสูตรดับแอดมินเนี่ย ปังมากๆนะคะดูนะ เนี่ย คำนวณได้2นะคะเลขดับหลัก10คือเลข2 2มาอยู่ที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเห็นไหมไม่ไปหลัก10นะแบบนี้ปังมากนะคะ งวดนี้นะคะคำนวณได้5ออก9 5มาอยู่ที่หลัก หน่วยเห็นไหมคะ2งวดรวดเลยนะคะ ต่อไป คำนวณได้4ออก0นะคะดับผ่านงวดที่แล้วคำนวณได้8ออก7นะคะดับผ่านงวดนี้ค่ะในงวดวันที่1กุมภาเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยคือเลข9นะคะบวกด้วยหลัก หน่วยคือเลข2นะคะหลักหน่วยล่างคือเลข2แล้วก็บวกด้วย9คงที่ ก็จะได้เป็น9บวก2ได้11บวก2ได้13บวก9ได้22นะคะดังนั้นเลขดับหลัก10บนคือเลข2นะคะ บอกเลยว่ารอบนี้มีโอกาสที่2จะมานะคะดังนั้นนะทุกคน ถ้า2มาติด2ไว้ที่หลักร้อยนะคะ กับหลักหน่วยนะ แต่ว่าแอดมินชอบ2ที่หลักหน่วยนะ นี่คือทำสถิตินะคะคิดว่าถ้า2มา2มาหลักหน่วยนะคะ ไปกันต่อนะคะที่เลขดับหลักหน่วยบนคำนวณได้2นี่ฮาแตกเลยนะ <laughs> เลขดับหลักหน่วยบนนะคะเดินยาวถึง69รอบนะหลุด1เข้า1หลุด1ล่าสุดเดินทางต่อเนื่องที่19งวดนะคะสำหรับสูตรนี้นะวิธีการคำนวณนะคะเราจะนำ3ตัวบน นะคะของเลขรางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็บวกด้วย4คงที่เนาะแอดมินพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่1ตุลานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่16กันยาเป็นมาคำนวณนะคะ ก็จะได้เป็น6บวก4ได้10บวก6ได้16บวก6ได้22บวก4ได้26นะคะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาเฉพาะหลักหน่วยนะคะบนคือเลข6เลขรางวัลคือเลข8ก็ดับผ่านเลยนะคะต่อไปค่ะ เอา9นะคะบวก7บวก8เนาะ9บวก7ได้16บวก8ได้24บวก4ได้28บวก4ได้32นะคะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มา ในหลักหน่วยบนก็คือเลข2เลขรางวัลคือเลข6ดับผ่านนะคะสูตรนี้ดับเอาอยู่ถึง19รอบดังนั้นเนี่ยเรามาดูไทม์ไลน์เลยนะคะ7ออก8ดับผ่าน3ออก5ดับผ่าน8ออก2ดับผ่าน7ออก5ดับผ่าน0ออก6ดับผ่านนะคะ0มาอยู่ที่หลัก10เนาะ งวดที่แล้วคำนวณได้9นะคะออกเลข2ดับผ่าน9มาอยู่ที่หลักร้อยนะคะงวดนี้ค่ะในงวดวันที่1กุมภานะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะคะมาคำนวณโดยการนำหลัก110หน่วยนะคะบน <coughs> ของเลขรางวัลที่1บวกด้วย หลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะคะดังนั้นจะได้เป็น9บวก7ได้16บวก2ได้18บวก4ได้22บวก4ได้26นะคะนี่คำนวณถูกต้องเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในหลักหน่วยบนก็คือเลข6นะคะถ้าใครชอบ6ให้ติด6ไว้ที่หลักร้อยหรือว่าหลัก10โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่า6สูตรดับบนของเรารอบนี้จะได้เลขอะไรบ้างนะ งวดที่แล้วสูตรทำเงินนั้นมิน เข้า3ตัวนะเป็นสูตรเดียวนะคะในงวดที่แล้วที่เข้า3ตัว เพราะว่าเลขเด่นนั้นมินดับแอดมินหลุด3สูตรเนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเขียนสรุปก่อนนะสูตรที่1สูตรที่2 งวดก่อนเข้าทั้งเข้า2ตัวบนล่างนะคะ รอบนี้ขอให้เข้า3ตัวก็แล้วกันเนาะ ปักพิกัดไว้เลยนะคะสูตรทำเงินนะ ดับบนทุกหลักของแอดมินจะมี2สูตรนะคะทุกคน ต่อไปก็เมื่อวานลงไปเป็นดับหลักร้อยบนนะคะ มี2สูตรเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวแอดมินลงคลิปแล้วเดี๋ยวพาน้องไดมอนด์ไปปั่นจักรยานก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิป สูตรทำเงินให้นะคะ โอเคเมื่อกี้เราคำนวณไปนะคะดับหลักหน่วยบนได้เลข6นะดับหลัก10บนนะคะ ได้เลข2ตรงนี้เขาเคยมาสลับกันนะคะถ้ามาแบบนี้ก็คือ6 2โอเค นะเมื่อวานแชร์ไปเป็นสูตรดับหลักร้อยบนนะคะเดี๋ยวดูนิดนึงว่าให้อะไรนี่ดับหลักร้อยบนให้7กับ9นะคะ อาจจะมาที่10หน่วยได้นะคะแต่ว่ามินชอบ2แหละ อันนี้ไม่เน้นนะคะทีนี้มาดูดับบนทุกหลักนะ ใครจำได้บ้างว่าแอดมินให้ดับอะไร แอดมินลืมแล้วนะคะมีดับ6 1ตัว ดับล่างทุกหลักก็ลงมาให้แล้วนะคะ นี่ ชุดนี้นะคะชุดนี้ สถิติวันอาทิตย์ชนที่0กับ2นะคะให้ระวังนะ ระวัง0กับ2นะคะน่าจะมีอย่างน้อย1ตัว นะ โอเคนะคะเดี๋ยวนะดับที่6กับดับที่8อันนี้ก็จะเป็นชุด อันนี้คือดับทุกหลักนะคะ ได้6กับ8นะคะใครชอบ6ชอบ8ก็ ลดต้นทุนไว้นะคะหมายถึงว่าเป็นตัวรองนะคะ ดับหลักร้อย2สูตรสูตรหนึ่งได้7สูตรหนึ่งได้9นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็นดับหลัก10ให้เลข2ดับหลักหน่วยให้เลข6นะคะ ตัวแอดมินเองนะระวังนะคะ0กับ2นะคะเน้นที่2นะแอดมินทำสถิติว่าถ้า2มาบนล่างนะคะ ประมาณย้อนหลังไปหลายปีอะส่วนใหญ่มี2มานะคะ1ตัวนะ ส่วนใหญ่นะคะ ระวัง 2 ที่หลักหน่วยนะ ถ้า 2 มาหลักหน่วยนะคะ ลองวิเคราะห์กันดูนะว่าน่าจะมาที่อะไร 2 นะคะ โอเคนะ ใครมีสูตรเพิ่มเติมนะคะ เอามาแบ่งปันมาแชร์กันได้นะ ถ้า 2 มาหลักหน่วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดดูผลิตภัณฑ์ในตะกร้าให้แอดมินหน่อย วิธีการก็คือกดที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ จะเจอตะกร้าที่มุมล่างซ้ายนะคะ กดที่ตะกร้าจะเจอสินค้านะ เดี๋ยวแอดมินจะปักไว้เนี่ย เป็นมาร์กาเร็ตเบกกิ้งโซดานะคะแล้วก็เซนทัมวันละเม็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นปากกาตาม้านะคะ ปากกาสีน้ำตัวนี้ตาม้านะ ยังไงดูสินค้าให้หน่อย เอาแค่ตัวเดียวก็พอมี FC น่ารักมาก บอกพี่ดูให้ 4 ตัวละ จะบอกว่าเกรงใจมากๆเลยนะคะ ตัวเดียวก็พอนะ แต่ขอให้ดู คลิปทุกคลิปนะคะ ช่วยแอดมินหน่อยนะ พอกดที่ตะกร้าจะเจอสินค้ากดที่สินค้าเข้าแอป Shopee ได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ผ่านแค่นั้นพอแล้วก็ออกมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น